มี ศีล ก็สุขล้ำ เมื่อมีธรรมก็สุขใจศีลดี สมาธิเกิด เมื่อสมาธิเกิด แล้ว ปัญญาแจ้ง กระจ่าง เห็นแสงสว่าง ธรรมะปลายอุโมงค์ มันแจ้งทั้งทางโลกทางธรรมเลยนะโยม เหมือนนะ อาตมา <coughs> ได้ประกาศไว้เมื่อ วันปีใหม่ บอกญาติโยม มีฝีไม้ลายมือ ทำอาหารเก่ง ทำกับข้าวเก่ง ทำขนมเก่ง ทำเครื่องดื่มเก่ง เชิญ มาแสดงที่เวที ของวัดอินทราม ไม่มีที่ขายหาที่ขายให้ น้ำฟรีไฟฟรี ขอให้โยมมาขายของดีอย่างเดียว และที่สำคัญ รักษาช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย ไม่ใช่มาขายอย่างเดียวแล้วก็เอาขยะไว้ให้วัดนี่ไม่เอา นี่คือข้อข้อต่อรองนะโยมนะ แล้วขอโมทนา หลวงตา เช้าท่านเก็บขยะให้ ก่อนใครเลยโอ้สุดยอด เตรียมพระเลี่ยมทองมาให้หลวงตาแล้ว เป็นของฝัน ว่าหลวง หลวงตาท่านทำดี ท่านทำหน้าที่แทนสมภาร หลวงตาท่านรักวัด เป็นห่วงวัด กลัววัดจะสกปรก กลัววัดจะไม่สะอาดอ่านี่ ท่านมาบวช ให้วัดอาศัยท่าน ท่านไม่ได้มาบวชมาอาศัยวัด สองคำนี้ลึกนิยมนะปรัชญาเลย ท่านจะมาบวชแบบอาศัยวัดดี หรือว่าจะมาบวชแบบ ให้วัดอาศัยดี แต่หลวงตาที่เก็บขยะตอนเช้าเนี่ยท่านมาบวชเพื่อให้วัดอาศัย ถึงท่านจะมาจากแดนไกล แต่ท่านก็รัก วัดอินทราม อันนี้ชื่นใจ อุปชาโยเมพันเตโหหิชื่นใจ ท่านทั้งหลายได้รับ ฉันทานุวัตว่าอาชาตเค ธานิเถโลไมหังพาโลหัมปีเถระสะพาโล ทุกรูปเป็น ฉายาเป็น เป็นสัจจะของลูกผู้ชายที่รับภาระจากอุปชาว่าต่อไปนี้ ภาระอันใดอันหนักอึ้งของอุปชา ทั้งหลาย ข้าพเจ้า หลังจากห่ม จีวรผ้ากาสายะแล้วข้าพเจ้าจะขอรับหน้าที่แทน อุปชา นี่ ท่านทำกันแล้วหรือยังครับ ทำกันแล้วหรือยัง อาชัตเคธานิเทโลไมหังพาโลหัมปิ เทระสะพาโลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ภาระอันใดของอุปชา เนี่ยตอนนี้อุปชาก็มีภาระหนักอึ้ง เรื่อง ขยะในวัด เรื่องห้องน้ำห้องสุขาในวัดเนี่ย เนี่ยห้องน้ำห้องสุขาในวัดเนี่ย มีสมภารอยู่ วัดหนึ่งแต่ไม่ใช่วัดอินทรามนะโยม ตื่นเช้าขึ้นมาก็บอกหลวงพ่อผมต้องล้างห้องน้ำห้องส้วมก่อน นำร่องล้างห้องน้ำห้องส้วมก่อน แกบอกเราเป็นเจ้าของวัดเราทำได้โอ้โห หลวงพ่อวิเศษเลยสุดยอดเลย นี่คือนักบริหารตัวจริง พอสมภารลงเองนี่แล้วลูกวัดจะอยู่ได้ยังไง เพราะทุกคนต้องใช้ห้องน้ำหมดอ่ะ ไม่มีใครไม่ใช้ห้องน้ำหรอก นั่นเบอร์ต้องช่วยกันไง ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่พระมหาเถระพระเถระ พระมัชฌิมะพระนวกะ อีกทั้งบรรดาสามเณรน้อย ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วเสียงเจียแจ้ว ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง ยามเช้า ยามเช้า พบกัน ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ ธรรมะสาระน่ารู้ อันเป็นประโยชน์โสตที่ผล พระธรรมคำสอน ของเองสมเด็จพระชินวร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อข้าได้ฟังแล้ว เลื่อมใสศรัทธาแล้วนำไปปฏิบัติตามแล้ว เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่ว ที่กันดารที่เลวร้าย ที่เดือดร้อนอย่างแน่นอนอย่างแท้จริงด้วย วันนี้นำเสนอเรื่องผู้ฉลาดนั้นเป็นผู้เพ่งพินิจ มีความเพียรติดต่อ ส่วนใหญ่จะทำความเพียรไม่ติดต่อ ไม่สานต่อไม่ต่อยอด ส่วนใหญ่ทำความเพียรกันแบบศรัทธาหัวเต่า ผุบเข้าแล้วก็ผุบออกผุบออกผุบเข้า บากบั่นมั่นคงเป็นนิจ ย่อมถูกต้องพระนิพพาน อันปลอดจากโยคะ หาธรรมอื่นยิ่งฝ่า มิได้ บาลีว่าไว้ เตยานยิโน สาคติกานิจจัง ทานหะปัก ปาลักกมา ภูสันติทีลา นิพพานัง โยคะเขมัง อนุตตรัง บาลีว่าไว้ตรงเป๊ะเลยนะโยม ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยน เพราะบาลีนี่มีจุดบังคับไว้เลย บังคับ ภาษาไทยเรายังเพี้ยนได้เลย ตำบลของเราที่เดิมเป็นตำบลเมืองใหม่ ตั้งเมืองใหม่กัน ตามประวัติ หรือว่ากรุงศรีอยุธยาแตกแน่ ชาวอยุธยาก็เลยย้ายภูมิลำเนา จากอยุธยามาหา ที่ตั้งบ้านตั้งเมืองใหม่ ก็เกินฝ่าสองร้อยปีมาแล้วนะโยม เขตนี้อาจจะเป็นป่าก็ได้ ในการย้ายเข้ามา จึงได้ขนานนาม ตรงนี้ว่า ตำบลเมืองใหม่ เมืองใหม่ นั่นคำภาษาไทยจะเพี้ยนไปเลยกลายเป็นเหมืองใหม่ แต่เดิมนั้นเมืองใหม่ เขาบอกบุรุษผู้ฉลาดนั้นเป็นผู้ เป็นผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญานี่ชัดเจนนะโยม คนมีปัญญาเท่านั้นแหละ ที่จะคิดอะไรได้ คนถ้ามีไม่มีปัญญาให้อยู่เครื่องแบบไหนก็คิดอะไรไม่ได้ คนมีปัญญาเนี่ยจะอยู่เครื่องแบบไหนสถานะไหนอย่างใดเขามีปัญญาคิดได้หมดเลยโยม แต่คนขาดปัญญาคนไร้ปัญญา คิดไม่ได้ คิดไม่ได้ จะอยู่สถานะใดก็คิดไม่ได้ เพราะขาดปัญญา แต่คนถ้าเขามีปัญญาเขาคิดได้ เขาคิดได้ มันก็แปลกแต่จริงนะโยม คนเหมือนกันนะโยม คนเหมือนกัน แต่ปัญญาต่างกัน ความคิดอ่านต่างกัน คนคิดดี คนมีปัญญานี่คิดดี คิดก็ดี พูดก็ดี แล้วก็ทำก็ดี อะไรอะไรออกมามันดีหมดนะโยม แต่ถ้าคนไม่มีปัญญาพูดก็ไม่ดี คิดก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีเปล่านะโยมยังไปอิจฉาตาร้อนคนอื่นเขาด้วยอ่ะ เห็นคนอื่นเขาได้ดีไม่ได้ ไปอิจฉาตาร้อนเขา แต่ตัวเองกลับไม่มีปัญญาคิด ไม่คิดที่ต้นเหตุ ทุกอย่างมันมีสาเหตุความเป็นมาทั้งนั้นแหละ จู่ๆมันจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ นั้นบุรุษผู้ฉลาดนั้นก็คือผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญา สามารถก่อให้เกิดประโยชน์สุข คนมีปัญญานี่เขาทำเรื่องราวนี่มันจะประโยชน์สุขแก่ตนเอง จะสร้างประโยชน์สุขแก่ตนเอง และก็ประโยชน์สุขให้กับผู้อื่นด้วย เขาจะไม่เอาเปรียบ ไม่ใช่ฉันสุขสบายแล้วเธอจะลำบากไงช่างไม่ คนมีปัญญาไม่คิดอย่างนั้นนะ เมื่อเขามีความสุขแล้ว ตนเองมีความสุขแล้ว ครอบครัวมีความสุขแล้ว บริหารตนมีความสุขแล้ว บริหารคนมีความสุขแล้ว บริหารงานมีความสุขแล้ว เขาก็ไปสงเคราะห์คนอื่นด้วย ก่อนจะสงเคราะห์คนอื่นนั้นต้องสงเคราะห์ตนเอง สงเคราะห์ครอบครัว ที่รับผิดชอบ ให้เขากินอิ่มนอนอุ่นไม่เดือดไม่ร้อน แล้วค่อยไปย้อนไปสงเคราะห์คนอื่น มันจะตรงหลักพระธรรมวินัย จะไม่เดือดร้อนในภายหลัง ครอบครัวเรายังไม่มีจะกินเลย จะมาช่วยคนอื่นเขาอ่ะ ก็ใช้ไม่ได้ นั่นคนมีปัญญาเขาไม่ทำ คนมีปัญญาเขาต้องช่วยตน <coughs> ช่วยครอบครัว ช่วยสังคม ในอาณาจักรที่รับผิดชอบก่อนดีแล้ว จึงขยายออกไปช่วยผู้อื่นด้านนอก เรียกตกปลาในก็เก่ง ปลาในก็ตกเก่ง ตกปลานอกก็เก่ง โอ้ ตกปลาใน ประสานปลานอก เหมือนประสานสิบทิศเลยนะโยม เนี่ย พิชิตใจ ประสานสิบทิศ ตกปลานอก ตกปลาใน ประสานใจสิบสิบทิศเลย นี่ คนมีปัญญาทำแบบนี้เลยนะโยม เขาทำแบบนี้เลย คนมีปัญญาเพ่งพินิจถึงธรรม ที่ควรปฏิบัติ ที่ควรประพฤติ และก็ที่ควรปฏิบัติแล้ว เขาเพียรประพฤติธรรมนั้น ให้ติดต่อกันอย่างไม่ขาดสาย เหมือนหลวงพ่อแดงบอกโยมไว้ตั้งแต่ปีใหม่ว่าจงทำความดี วันนี้ ปีนี้ให้มากกว่า วันวานเมื่อปีที่ผ่านมา ปีหกสี่ อาจไม่ได้ทำปีหกห้าทำซะโยม ไม่ต้องไปลุยน้ำลุยไฟนะโยมนะไม่ได้บอก ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะโยม ก่อนจะตื่นมาเข้ารายการเนี่ยพ่อแดงก็นั่งสมาธิมาก่อนแล้วโยม นั่งสมาธิมาก่อน ขั้นต่ำแปดนาทีนะโยม เอาให้สารความสุขมันหลั่งที่หน้าผาก ให้สมองซีกซ้ายมันทำงาน อันนี้ไม่ยากโยมสังเกตไม่ยาก ถ้าใครทำสมาธิ ก่อนที่จะลุกจากที่นอนเนี่ย วันนั้นอารมณ์โยมจะแจ่มใส พระก็เหมือนกันโยมถ้าทำสมาธิแล้วอารมณ์จะแจ่มใส อารมณ์จะไม่ขุ่นมัว ราคะโทสะโมหะเบาบาง แต่ถ้าไม่ทำสมาธินี่ ก็หมักทั้งหมักทั้งหมมทั้งดอง กิเลสมันก็ร้อยลับท่วมทับไปในหัวใจเลย มันไม่ได้มีแต่ ลดมันมีแต่เพิ่ม มันจะมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่ม มันก็จะมากขึ้นสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้สำคัญ สำคัญมากๆที่หลวงพ่อแดงบอกให้ทำความเพียรปี หกห้า คือก่อนนอนให้นั่งสมาธิแปดนาทีตื่นนอนแปดนาทีเท่านั้นแหละโยม ทำให้ต่อเนื่อง อาเชวกิตมาตปังเนี่ย เพ่งพินิจ คุณธรรมจริยธรรมควรปฏิบัติ แบบมีความเพียร แบบพฤติธรรม โดยสิทธิสุจริตธรรมโดยต่อเนื่องนะโยม โดยไม่ขาดสาย อย่าไปใช้สูตรทาหัวเต่านะโยม มันเป็นยังไงเจ้าสูตรทาหัวเต่าเนี่ย อารมณ์ ดีก็ทำอารมณ์ไม่จอยก็ไม่ทำ แดดยามเช้าอยู่ไม่ทำ ยามเช้ามืดอยู่ไม่ทำ หนาวนักมักอ้างว่า ร้อนนักมักอ้างว่า โอ้ยฝนจะตกแล้ว ทำไปทำมาวันนี้ไม่ได้ทำเลยโยม ไม่ได้ทำสมาธิเลยโยม อย่างนี้เขาเรียกว่า ศรัทธาหัวเต่าผุบเข้าผุบออกผุบออกผุบเข้า ในที่สุดไม่ได้ทำ ในที่สุดก็ลืม ลืมทำไป ติดเป็นนิสัยเลยลืมตลอดเลย ลืมไปอีกปีหนึ่ง ลืมไปอีกปีหนึ่ง ปีที่แล้วก็ลืมทำ ปีนี้ก็ลืมทำ ปีหน้าก็ลืมทำอีก เนี่ย ทำไปเถอะโยม ทำไปเถอะ ศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง ทำไปเถอะ แค่แปดนาทีเท่านั้นเอง เขาไม่ได้ให้เอามากมายนั่งกันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่ต้อง ทำเพื่อให้สมอง ส่วนดีเขาทำงานบ้างโยม ถ้าเราไม่ทำสมาธิสมองส่วนดีไม่ได้ทำงานนะโยมนะ อยู่เฉยๆ มันไม่เต้น แต่ถ้าเราสมาธิปุ๊บนี่ สมองส่วนดี มันจะสำรวมจิตนะโยม เพ่ง ไปยังสมองส่วนดีจะทำงาน อันนี้ไม่ใช่หลับกระตาพูดนะโยม มัน มาจากคำการวิจัย การวิจัยสมอง ของนักวิจัยชาวฝรั่งเขา ถึงเขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆอ่ะ เหมือนหลวงพ่อแดงบอกพระทั้งหลายที่ฉีด วัคซีนน่ะ แต่ฉีดแต่วัคซีนแต่ไม่ทำสมาธิ ภูมิมันไม่มาหรอก ภูมิมันไม่เกิดมาก แต่วัคซีนด้วยฉีดวัคซีนด้วยทำสมาธิ ควบกับวัคซีนไปด้วยเนี่ย เช้าแปดนาทีค่ำแปดนาทีก่อนนอนเท่านั้นแหละ ภูมิมันเกิด ภูมิมันเกิด ภูมิ วัคซีนมันเกิดได้โยมมันเมื่อภูมิมันเกิดมันก็เกิดการป้องป้องกัน เหมือนกับมีคนรักษาประตูไง แบบฟุตบอลมีคนรักษาประตูก็ไม่แพ้ แต่ถ้าเราไม่มีภูมิป้องกันเชื้อโรคมันก็ไหลเข้ามา ได้อย่างสะดวกโยธิน แต่ถ้ามีเรามีภูมิคุ้มกันแล้วก็ไม่กลัว ไปไหนไปกันได้ใส่แมสอย่างเดียว ล้างมือ ฉีดแอลกอฮอล์ นี่ ไม่ใช่เฮโลสารพาโอ้ย เปิดแมสคุยกันเลยอย่างนี้ ป้องกันไม่ไหว ไม่ไหว เนี่ยเขาทดลองมาแล้วนะโยม วัคซีนนี่แหละ เขาวิจัย คนที่ฉีดวัคซีนด้วยนั่งสมาธิแปดนาทีด้วย แล้วก็คนที่ไม่ได้นั่งสมาธิเลยแบบ สบาย สบายใจคนไทยแท้ ทำอะไรได้ ดังใจนึกอ่ะ แบบส, สไตล์คนไทยอะโยมทำสบายสบายแบบคนไทยแท้ เปิดแมสคุยกันโอ้ Happy New Year นานๆเจอกันที ตอนนี้ไม่รู้จังหวัดไหนไม่รู้โอ้ยขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้ว หลังจาก เช็คอินปีใหม่ผ่านไป ขึ้นระดับหนึ่งเลย มันมาแล้วโอไมครอน ถึงมันจะ มีพิษเขาบอกมันไม่มาก แต่มันติดง่าย มันติดง่าย มันติดไว โอไมครอนเนี่ย วันนั้นก็ ทำสมาธิควบคู่กับ การฉีดวัคซีนด้วย <coughs> ทำให้เกิดการ ภูมิคุ้มกัน มาก มีภูมิคุ้มกันมาก ป้องกันเราให้รอดปลอดภัย นี่เขาเอา ไปวิจัยเลยนะโยมนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำสมาธิก็ไปวิจัยไปกันปรากฏไม่มีภูมิ มีภูมิน้อย มีภูมิน้อย กว่าคนที่ทำสมาธิ เนี่ย เพราะนั้นมีของดีเนี่ยก็มาเล่า ให้บรรดาแฟนพันธุ์แท้ช่วงนี้ ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดงยาม เช้ายามค่ำเนี่ยคนชมเยอะ คนฟังเยอะ คนให้ความสนใจเยอะเลยนะโยม ให้ความสนใจเยอะคนชมเยอะ เนี่ย ก็เลยชักชวนว่า ถ้ามีเวลาว่างก็มา กราบขอพร หลวงพ่อโตสามร้อยปี มาเดินเวียนรอบโบสถ์พระอรหันต์ วันมาฆบูชาย่นมาอยู่ที่นี่หมดนะโยมนะ รวบรวมมาร้อยกองอยู่ที่นี่หมด ก็ดีใจนะโยมโยมมา ลอดโบสถ์แล้วโยมก็ตีระฆังเสียงระฆังยังเป็นเสียงสวรรค์เลยโยม เสียงสวรรค์ของวัดอินทรามเลยเม่ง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  แต่อยากจะได้ให้มันเต็มโบสถ์นะมันขาดไปอีกซีกหนึ่งไงโยม นั้นก็บอกทีมงาน บอกหลายวันแล้ว ว่าน่าจะทำให้มันเต็ม อีกซีกมันยังไม่เต็ม ทำอะไรอย่าไปทำแบบครึ่งๆกลางๆให้มันเต็ม ถ้ามันเต็มคนเยอะคนก็อาจจะย้าย ไปตีด้านขวามือบ้างก็ได้ บอกว่าจะตีให้ครบเลย มีขี่ลูกตีให้ครบเลย อันนั้นก็ฝากไว้แค่นี้แหละ งั้นดูนาฬิกาก็หมดเวลาซะแล้ว <coughs> ลาทีไม่ใช่ลาก่อน แล้วก็ทีมงานก็ ต้องมาก่อนเวลานะจ๊ะ นี่นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ต้องขยับเขยื้อนขยายจาก เคหสถานได้แล้ว อย่าไปนึกว่ามันมีอะไรในกอไผ่ เพราะช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงงานอยู่ วันนี้วันสุดท้ายแหละ นี่เราก็จะมาประชุมกันแหละ หาจุดอ่อนจุดแข็ง ที่เราจะต้องไปต่อสู้อีกเก้าวันเก้าคืน เนี่ย อันก็ฝากไว้ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัว ในหน้าที่การงานยุวนาสุขะโภคะภละปฏิทาน ธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ในทางที่ชอบประกอบแล้วไปด้วยธรรมอิทธิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงผ่านสำเร็จจงผ่านสำเร็จจงผ่านสำเร็จสมดังมโนรสมโนไมย ดังใจปรารถนาอธิษฐานธรรม วิสัยธรรมวิสัยทัศน์อธิษฐานธรรมตั้งไว้นะโยมนะ ขอความประสงค์จำนงหมายจงบังเกิดมี แก่ญาติโยมโดยทั่วกันทุกท่านทุกโยมเทิน ขอเจริญพร